มือแจกขนมแล้ว ไปกลับบ้านเลย กินคลิป
ไม่เป็นไรค่ะพี่ฟ้าพวกเราเข้าใจ
ฮะ แจกอยู่นี่ไง ครบไหมเนี่ย
ลงไปกี่ลูกแล้ว ส่งไม่ไปส่งไลน์ไม่ไป
ลงเอง โอ้ลงเองไม่มา
ครบเปล่า
ขนมนะคะ
ป้าอะไรนะแม่ ป้าอะไรอะ ไม่ครบ กินด้วยกันกินด้วยกันก็ได้โอ๊ยไม่ใช่ข้างหลังมีข้างล่างมี ข้างหลังมี ใช่ ข้างล่างมี กินช่วงนี้ผอมมาไปกินเถอะ
เมื่อกี้ก็ตีนอยู่ว่าเดี๋ยวนะ
เอา
น้องเข้ากล้อง เรียบร้อยไปแล้ว
ผอมใช่
เออเน็ตมาอีกส่งอีกที ถ่ายไม่ได้ ติด คนอื่น
โปรตีนไก่อ่ะ
มุมมืดมุมมืดแล้ว
มันจะติดคนอื่นนะ
นี่ก็ลูกคู่ใช่ไหม
อ๋ออันนี้คนนี้เหรอเป็นคนให้คุกกี้ไม่ใช่ร้าน
ซื้อมา
อันนั้นอันนั้น
เออจะติดเนี่ยให้น้องหันมา
แม่ยี่ห้อคุณนี่
กินลูกแบบนี้สวยจริงอ่ะ
แม่มันแกะออกไหมเนี่ย แกะให้ไหม
ไม่ได้
ยากไหม
อะไรนะ เออพี่กับพี่เต้ไม่ได้
ได้เก่าใส่กระเป๋าไปแล้ว
ได้เป็นกล่องเลยอ่ะ
ไส้ไก่เอาเนี่ย
เอาเขาแกะไง
เอาแลกกันค่ะ
ไม่ใช่อะไร งาดำ
อุ้ยตามตัว
ขาวกันจ้ะ
พี่เลี้ยงให้
เนทยังไงนะ
เสียงก็เข้าไปในกล้อง
อะไร
งาด
เฮ้ย
เอาไปคนละชิ้นอีกค่ะ
ำโอ้โห
เอาอีเขาเอามาให้หนูต้องทำหน้าที่
สี่ชิ้นแล้วนะ
ค่ะเอาไปอีกหก
สี่เหลี่ยมงาด
นี่ไม่ว่างเลยเนส
อะไรงาด
ำตามสีผิว
เออเปลี่ยนพี่ขอเปลี่ยน
อันนี้ต้องหยิบ
คืออะไร
ไม่รู้ใส่กระถุงอ่ะใส่ถุงไว้ก่อน พี่เกียจถือ ใส่มาก่อนก็ได้เดี๋ยวแบ่ง
ไปพี่น้อย
อย่าว่าพี่บอล
เอ้า กล้องหน้าเมื่อไหร่วะ กล้องหน้าเมื่อไหร่ อาจารย์ส่งไอเนสเยอะไม่ตายเมื่อกี้แล้วแน่
ใช่รถโลกร้อน
เดี๋ยวเต้คืออะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันค่ะเดี๋ยวถาม
อะไรนะไม่เอาไม่เอา
เอา ไม่ต้องแย่งกันดีๆไม่ใช่พี่ให้พี่เพิ่งเอานี้เดี๋ยวพี่เอานี้ ไม่ให้ก็แบ่งแม่ด้วย
สู้เหมือนกัน
ไป อย่าได้
แม่มาพอดีบอกเนี่ยออกข้างนอกมาซื้อขนมให้
ปลาเอา
บอกแม่มาทำอะไรกะหรี่ปั๊บไปขึ้นที่ฟ้า
กะหรี่ปั๊บ
พี่เอาไหมคะ
ถือกล่องแล้วหันมาก่อนนะ
แม่เมื่อวานหนู
ถือกล่อง
กินได้ป่าวะ
มาทุกวันนี้
เวลางาน
ได้ไหม
พี่
เน่
กล่อง
ขออีกสองอันได้ไหมข้างล่างมีสองคนเอาดิใครอ่ะ
ถือกล่องหันมาก่อน
ยาม
อ๋อ
สาให้จอดรถ
เอาเหรอ
เออเนี่ยเราไม่
อ๋อ อันนั้นไง พี่ยาม ป้อม ป้อมหน้าคอนโด
อ๋อใช่ใช่
ให้ป้อมให้ ไม่เป็นไร
ป้อมมันใหญ่กว่า
พี่ป้อมกับ พี่ป้อม พี่อยู่ป้อมกับพี่อยู่ล็อบบี้
หนูให้เขาน้อยจังเลยแม่
ไม่เป็นไรหรอกหนูให้เขาทุกวัน
สู้สิ
คือได้ปะล่ะ
มองใต้แสงใต้
โอ้ย
ซ้ายไหน ซ้ายไหนเจอแล้ว
กล้องเน้นหันมาทางนี้สามกล้องนี่ช้าหมด
โฟกัสมันช้าโฟกัสมันช้า
ไม่ได้
เฮ้ยได้อยู่
ก็ได้อยู่แต่ว่าคือมันช้าปกติ
มันช้า
คือได้สักรูปคือต้องเน้นอ่ะ
คือต้องเลือก
ต้องเลือกอ่ะ
ได้รูปนึงแล้วอีกรูปที่เหลือจะไม่ได้
ถ้าคนอื่นได้เพียบอ่ะเป็นร้อยอ่ะ
ไปทางไหนนะ
ไม่มันต้องมองตรงนี้เนี่ยที่เขียนโรงแรมอามารีดอนเมืองอ่ะ
ขึ้นบันไดเนี่ย
มาแม่
เนี่ย
ขึ้นชั้นบนก็ได้ ชั้นสี่อ่ะที่รถมาส่งอ่ะแล้วก็ขึ้นตรงนั้นเลย
ไม่เอาเดี๋ยวแพ้
เพราะว่าไบค์ขึ้นตรงนั้นอยู่ ชั้นสี่ขาออกอ่ะ
เขาคือบันไดเลื่อน
งั้นขึ้นไปก่อนก็ได้